ทำยาให้ยายใช่ไหมครับลูก
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ พอยังพอยังพอยังเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะ เห็นมันกระดึบกระดึบไหมลูกเห็นมันกระดึบกระดึบลงไปไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งแล้วเราก็จะเทลงไปอีก ครับ รอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งให้มันกระดึบกระดึบลงไปก่อน เพราะคุณหมอบอกว่ามันจะต้องผ่านพวกนี้ลงไป เพื่อให้มีเอนไซม์แล้วก็ทำให้ยายกินได้ เก็บไว้ในตู้เย็นนะ24 ชั่วโมง อันนี้ยาก
พอยังครับ
อ่ะ
น้ำผึ้งจะหมดบ้านแล้วนะ
พอยัง อ่ะ
พอแล้วมั้ง
น้องเคนจิจบ Kenji Channel ก่อน
ขอบคุณนะครับที่มา
ดู
ดูช่องเคจิแชร์นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใครสนใจ
Subscribe ให้ช่องเคนจิแชร์ได้ด้วยนะครับบ๊ายบายกดกระดิ่งด้วยครับบ๊ายบาย
ค่ะ